จะมาบริษัทช.ด่านช้างนวกิจได้อย่างไร ซ้ายมือนี่จะเห็นรถไถแล้วบ้างแหละขวามือก็เห็นรถไถ เครื่องอัดฟางก็มีนะครับอำเภอด่านช้างเนี่ยจะอยู่สุด สวัสดีครับพบกับช.ด่านช้างกรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวเห็นไหมครับบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีและก็อีกสองบริษัทครับบริษัทไทยนิพนธ์จำกัดและบริษัท ซี เอช ไอ เอ สองห้าสี่หกจำกัด ตั้งอยู่ บริเวณนี้ที่เดียวกันเลยครับในภายใต้บริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดหรือเรียกกันว่าช.ด่านช้างกรุ๊ปนั่นเองนะครับ นี่จะเห็นโลโก้ตรงนี้ได้เลยเห็นจะเห็นได้เลยครับ บางคนสอบถามมาครับว่าเราตั้งอยู่ที่ไหนครับเราอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งอยู่บนเส้นถนนนี้เห็นได้เลยสามสามสามครับ เรียกว่าเส้นเราเรียกกันว่าเส้นอู่ทองบ้านไร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูครับว่าไอ้ บริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดหรือช.ด่านช้างกรุ๊ปเนี่ย เดินทางยังไงแล้วเวลาถึงตัวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเนี่ย จะมาบริษัทช.ด่านช้างนวกิจได้อย่างไรเดี๋ยวสาธิตให้ดูกันเลยครับ ถ้าใกล้ถึงโรงพยาบาลด่านช้างในตัวตลาดของอำเภอด่านช้างแล้วก็มาถึงสี่แยกครับแล้วก็ให้เลี้ยวขวาประมาณหนึ่งกิโลครับช.ด่านช้างอยู่ซ้ายมือ นี่ครับเห็นป้ายโรงพยาบาลด่านช้างไหมครับป้ายโรงพยาบาลด่านช้าง เดี๋ยวจะเห็นแล้วว่าขับไปอีกสักพักหนึ่งจะเข้าโซนตลาดด่านช้างก่อนที่จะไปถึงช.ด่านช้างกรุ๊ปนะครับบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัด เนี่ยเห็นไหมครับซ้ายมือจะเห็นว่าจะเป็นโรงพยาบาลด่านช้าง มองไปเรื่อยๆเลยอีกไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งกิโลครับจะเห็นสี่แยกไฟแดงนะครับ อีกประมาณ หนึ่งกิโลจะเห็นสี่แยกไฟแดงมันจะสี่แยกไฟแดงนั้นจะเห็นหอนาฬิกาอยู่ตรงกลางสี่แยกไฟแดงเลยครับ แล้วก็ให้เลี้ยวขวาครับ ก่อนจะถึงสี่แยกไฟแดงครับจะเห็นป้ายนี้ครับเลี้ยวขวาครับไปอำเภอบ้านไร่นะครับ เวลาถึงสี่แยกปุ๊บให้เลี้ยวขวานะครับ นี่ครับสี่แยกไฟแดงสี่แยกไฟแดงจะเห็นหอนาฬิกาครับเกือบเกือบอยู่ตรงกลางอยู่ขวามือนั่นเอง เกือบตรงกลางของสี่แยกไฟแดงแล้วก็ให้เลี้ยวขวาครับแค่นั้นเองครับเดี๋ยวก็จะถึงบริษัทช.ด่านช้างนวกิจแล้วครับ ถ้ามาจากตัวเมืองสุพรรณให้มาเส้นบนถนนสามสามสามนะครับตรงมาเลย ถ้าเราวิ่งเส้นถนนสามสามสามครับเช่นมาจากกรุงเทพเงี้ยหรือมาจากตัวเมืองสุพรรณบุรีให้มาเส้นถนนสามสามสามเขาเรียกว่าเส้นถนนอู่ทองบ้านไร่เนี่ยเราวิ่งตรงไปทางอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเพราะอำเภอด่านช้างติดกับอำเภอบ้านไร่นะครับ ตรงมาจนถึงสี่แยกไฟแดงของ อำเภอด่านช้างนะครับเป็นโซนตลาดเลย ซึ่ง จะเห็นหอนาฬิกาตรงสี่แยกไฟแดงครับ นี่ครับ นี่ผมมาถึงสี่แยกไฟแดงแล้ว จะเห็นหอนาฬิกานะครับ เมื่อถึงสี่แยกไฟแดงนี้แล้วขับตรงไป อีกประมาณ แปดถึงเก้าร้อย เมตรก็จะ เห็นบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้าลูกค้าขับรถจากโรงพยาบาลด่านช้างเมื่อสักครู่นี้หรือขับมาทางจากเส้นถนนสามสามสามนะครับจากตัว อำเภอเมืองหรือจากกรุงเทพเงี้ย ก็จะผ่านสี่แยกไฟแดงที่มีหอนาฬิกาแล้วขับอีกประมาณสัก แปดร้อยเมตรเนี่ย ก็จะเห็น เนี่ยอันที่จริงตอนนี้ก็เห็นป้ายตอนนี้ผมเห็นแล้วบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดสีน้ำเงินสีเหลืองเนี่ย แต่ก่อนที่จะถึงเนี่ยเราจะเห็น โตโยต้าก่อนทางซ้ายมือนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอำเภอบ้านไร่เนี่ยสี่สิบกิโลเพราะเราติดอำเภอบ้านไร่นั่นเองเนี่ยเห็นแล้วเสร็จปุ๊บ ก็จะมี ต้นไม้เยอะๆหน่อย ก็จะมีถนนขั้นกลางนิดนึงแล้วก็เป็นบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดแล้วครับนี่เห็นป้ายไหมครับ บริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดแน่นอนครับต้องตัวจริง ที่นี่ที่เดียวครับนี่
ที่นี่ที่เดียวครับ
ทางป้ายบริษัทด้านหน้าเห็นไหมครับยินดีต้อนรับเนี่ย ป้ายเล็กๆครับแล้วก็เวลคัมนี่เข้ามา ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยนะครับถ้ามาจากอุทัยธานีครับจะเห็นสามแยกบ้านไร่ด่านช้างให้เลี้ยวซ้ายมาครับอีกประมาณสักสามสิบนาทีก็จะถึงช.ด่านช้างนวกิจจำกัดแล้วครับ ถ้าลูกค้ามาจากอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็จะเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆครับจะ ตรงมาสักประมาณสามสิบนาทีครับก็จะเห็นนี่ป้ายบริษัทช.ด่านช้างนวกิจอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ขวามือก็จะเห็นเราติดกับอีซูซุเลยครับ นี่ติดอีซูซุเลยเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นช.ด่านช้างกรุ๊ปครับบริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดครับบางคนเข้าใจผิดครับตรงนี้คือทางเข้านะครับไม่ใช่นะต้องขับไปอีกสักนิดนึงฮะ ทางเข้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ นี่ครับจะเห็นว่ายินป้ายช.ด่านช้างกรุ๊ปยินดีต้อนรับอยู่ด้านหน้าครับ นี่ เขียนว่า welcome ครับ นี่ครับ ด้านบนครับเห็นไหมครับ ชอบริษัทชอด่านช้างนวกิจจำกัดครับ นี่ด้านบน ด้านซ้ายมือจะเป็นตู้เป็นรปภนะฮะ ก็สอบถามได้ แต่เดี๋ยวผมสาธิตให้เขาสาธิตให้ดูเลยกว่าเวลาขับเข้าไปเราเป็นยังไงเนาะ นี่ไม่ได้จอดรถตรงนี้นะครับ ขับรถเข้าไปก่อนนะครับ เช่นซ้ายมือนี่จะเห็นรถไถแล้วบ้างแหละ ขวามือก็เห็นรถไถ เครื่องอัดฟางก็มีนะครับ แมสซี่เป็นต้นนะครับ นี่ขับไปปุ๊บจะมีป้ายเห็นลูกศรไหมครับ ลูกศรอยู่ตรงกลางให้เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวา บางคนก็จอดรถตรงนี้แต่ว่าจะแนะนำจอดรถอีกที่หนึ่งดีกว่าครับ ซ้ายมือก็จะเป็นไอ้นี่ครับ ซ้ายมือเห็นไหมครับ เห็นป้ายไหมบัญชีอะไรรถไถครับ ถ้าซ้ายมือติดต่อรถไถกับฝ่ายอะไรและเครื่องฟางได้เลยครับ แล้วก็ขวามือก็จะเห็น นี่ฮะ ที่จอดรถ <coughs> นะครับ เข้าไป ดีวันดีขอนี่เครื่องอัดฟางก็จะเห็นนี่นี่ปกติจุดมุมทำคลิปกันเลยครับ เห็นไหมครับ จะเห็นป้ายมุมนี้กันเลย เวลาจอดรถก็จอดตรงนี้ครับพอดีเขาทำงานติดงานนิดหน่อยก็จะติดโฟล์คลิฟต์ครับ นี่จอดตรงนี้จอดขวามือก็ได้ครับขวามือจะเป็น คาเฟ่ด้วยนะครับอืม แล้วก็ซ้ายมือก็สามารถจอดได้เช่นเดียวกัน จอดเข้าไปได้เลยครับ เห็นไหมครับนี่ผมลงมาจากรถแล้ว ที่ฉากนี้ก็เห็นเลยรถเมื่อสักครู่นี้ จะเป็นฉากที่เราถ่ายคลิปปกติจะเห็นป้ายบริษัทชอด่านช้างนวกิจจำกัดครับ แล้วก็ที่จอดรถก็อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดินเข้ามาเลย เดินตามมาได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณที่ จอดรถก็จะมีร้านกาแฟแล้ว ชอด่านช้าง คาเฟ่ tractor ก็ว่าได้เพราะว่าจะเห็นมุม ดูด้านหลังครับ เครื่องอัดฟางแล้วก็ รถไถนั่นเองครับ แล้วก็มีห้อง ห้องน้ำก็จะติดกับ บางคนเดินทางไกลก็อยากเข้าห้องน้ำก็จะ อยู่ด้านนี้นะครับ แต่ถ้าเวลาติดต่อจริงๆเวลาจอดรถเสร็จแล้ว ก็จะติดต่อด้านนู้นครับ รถไถกับฝ่ายอะไร อ่าด้านนี้เดินตามผมมาเลยก็ได้ฮะ นี่ ก็จะเดิน ก็จะติดต่อฝ่ายฝ่ายรถไถเครื่องฟางแล้วก็อะไรก็จะติดต่อด้านนี้ครับ ติดต่อได้เลยก็จะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ครับคุณทิชาทักทายหน่อยครับ โอ้ไกลไปครับมองไม่เห็นครับเดินเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ อืม วันนี้ก็ฝาก ฝากฝากท่านผู้ชมได้ถึงว่าว่าเราอยู่ไหนเวลาถึงในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว เราไม่ได้อยู่ตัวอำเภอเมืองนะครับ ถ้า เรียกกันง่ายๆ เราอำเภอด่านช้างเนี่ยจะอยู่สุด สุพรรณบุรีครับ เพราะมันอยู่ที่เหนือที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนที่จะไปจังหวัดอุทัยธานีครับ บางคนก็จะจำ อำเภอด่านช้างในนามของ เขื่อนกระเสียวครับ เพราะรัชกาลที่เก้าหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั้นท่าน ได้ส่งมาเปิดเขื่อนกระเสียวที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีชื่อว่าเขื่อนกระเสียวครับจำง่ายๆครับ นี่ครับ ถ้าสงสัยสอบถามเพิ่มเติมหรือ search ใน Google ก็ได้นะครับ ว่าชอด่านช้างกรุ๊ปอยู่ไหนก็จะมีป้ายขึ้นให้เลย ก็ตาม จี พี เอส มาได้เลยครับ หรือสอบถามเราก็ได้นะครับ หรือติดต่อทางแชททาง Facebook ด้านนี้ครับ ขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะครับ ส่วนเบอร์โทรถ้าเป็นฝ่ายรถไถก็จะเป็น รถไถกับเครื่องไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ หก สาม เก้า สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า หก หรือ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม ห้า ห้า หก หก สี่ ครับเนี่ย ฝ่ายรถไถและก็ฝ่ายอะไหล่นะครับ เห็นป้ายที่เราเห็นสักครู่นี้ครับตอนที่เราขับรถกัน แล้วก็ฝ่ายอะไหล่กับ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สี่ สี่ เก้า หก สี่ นะ แน่นอนครับกับบริษัทชอด่านช้างนวกิจจำกัดอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ สวัสดีครับ